กราบสวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ การพิสูจน์คลิปวิดีโอจาก Tiktok ในวันนี้นะครับ ผมจะสร้างสิ่งมีชีวิตจากของง่ายๆในบ้านครับ บอกเลยครับว่าผมเห็นวิดีโอนี้ปุ๊บผมถึงกับอ้าปากค้างว่า มันทำได้จริงๆครับเนี่ยมาลองดูกันครับ
ห้าห้าห้า Infinity
เหมือนเดิมครับเรามาดูวิดีโอตัวอย่างเขากันก่อนเลยครับมา
เพื่อนๆครับ ผมมีวิธีการสร้างเซลล์สิ่งมีชีวิตนะครับ
นี่ครับ ฟังเสียงคุ้นๆไหมครับใครคุณครูเท็ดดี้นั่นเองครับหลายคลิปแล้วนะครับคนนี้ครับนี่ครับเอาปากกาไว้บอร์ดมาวาดที่พื้นครับวาดเป็นรูปอะไรก็ได้ที่เราอยากให้มีชีวิตครับเนี่ยเป็นรูปคนใช่ไหมแล้วก็เอาน้ำเทใส่ปุ๊บ
โดยใช้น้ำผสมกับ หมึกปากกาไวท์บอร์ดนะฮะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ อย่างแรกใช้หมึก ปากกาไวท์บอร์ดนะฮะวาดสิ่งที่เพื่อนอยากให้มีชีวิตนะฮะ เอาน้ำเทผสมลงไปนะครับ
แค่นี้จบครับแล้วรอดูผลที่เกิดขึ้นครับ
พยายามให้น้ำผสมเข้าไปในหมึกมากที่สุดนะครับ เมื่อมันซึมเข้าไปแล้ว มันจะให้กำเนิดเซลล์สิ่งมีชีวิตนะฮะ มันจะเริ่มขยับได้ครับ
ดู วู้
โอ้โห เห็นไหมครับ
ว้าว
เพื่อนๆเห็นเหมือนผมไหมครับ
เฮ้ย ดูดิ
ดูดิครับ
แค่นี้ครับมีชีวิตกระโดดดูดิ
เฮ้ยตอนนี้มันขยับได้แล้วนะฮะ โอ้น่ารักมากๆเลยนะเพื่อนไปลองทำกันดูนะครับ
กระโดดกระโดดด้วยเฮ้ยกระโดดดึงดึงว้าว
โอ้โห
โอ้
จากนั้นวิธีการทำลายก็คือเอาเข็มจิ้มนะฮะ
สุดยอดเลยครับ
แล้วก็ดึงมันขึ้นมานะครับ
แล้วนี่ถ้าเขาต้องการเอาขึ้นมาจากน้ำเขานะครับปุ๊บเหี่ยวเลย
เมื่อเซลล์มาโดนอากาศนะครับมันก็จะตายนะครับ
วู้โอ้ว้าวโคตรเฟี้ยวครับวันนี้ผมเห็นแล้วแบบต้องลองครับยังไงก็ต้องลองครับแล้วจะรออะไรล่ะครับมาลองกันเลยครับอ้าเฮ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาเลยครับขั้นแรกครับที่ผมดูในคลิปวิดีโอนั้นครับมันเป็นเหมือนกระจกใช่ไหมครับแต่ว่าคือหูหายากนะกระจกที่จะแผ่นใหญ่ๆเพราะผมก็ไม่มีโต๊ะกระจกแบบนั้นด้วยนะครับผมก็เลยหาอะไรที่มันเป็นกระจกในบ้านที่พอจะทำได้ก็ได้เครื่องชั่งน้ำหนักอันนี้แหละครับคือแผ่นหน้ามันเป็นกระจกอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าน่าจะใช้ได้นะครับมาลองดูกันเลยครับอันนี้คือปากกาไวท์บอร์ดเห็นไหมตรงตามที่คลิปวิดีโอเขาบอกเป๊ะๆนะครับเอาเหมือนในคลิปเขาก่อนก็ได้นะเป็นตัวแบบเป็นตัวคนเนาะเป็นตัวคนแบบน่ารักลุกลิกเนาะแวบเฮ้ยมันอ่อนไปไหมเนี่ย ด้านนี้น่าจะอ่อนไปแน่เลยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูก่อนนะว่าได้หรือเปล่าจะได้รู้ด้วยว่าอ่ะมันจะต้องหนาต้องอ่อนอะไรยังไงนะครับอ่ะอันนี้ขั้นแรกนี่ผมใช้ด้านหัวแหลมนะครับไม่รู้อ่อนไปไหมนะลองดูก่อนนะก็เอาน้ำมาใส่ครับทีนี้นิดเดียวพอ ฟึบฟึบฟึบขยับขาแล้วเห็นไหมขยับตัวขยับหมดแล้วครับดูเฮ้ยเอ้าแล้วหัวหายไปไหนเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย นี่เหมือนเป็นคนเต้นท่าอะไรครับเต้นเบรกแดนซ์อะไรอย่างเงี้ยครับอ้าว ว้าวลองดูที่เท้าเดี๋ยวเท้าติดอยู่ แป๊บไปเลยขยับดึงดิดึงดิอ้าวอ้าวไม่จะขยับเลยครับ มันเหมือนกับละลายมากกว่านะ ไงอะ ดึงยืดดึงยืด <laughs> อันนี้ไม่ได้ผมว่าสงสัยมันอ่อนเกินไปแน่เลยครับเอาใหม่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 ขออีกรอบขออีกรอบเช็ดออกก่อนนะครับเออง่ายดีครับจะออกก็แค่กระดาษทิชชู่เช็ดปุ๊บดูวิ่งวับเหมือนใหม่เลยครับเออเช็ดให้แห้งก่อนเช็ดให้แห้งก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ได้นะอ่ะเอาใหม่เอาใหม่คราวนี้เปลี่ยนด้านเปลี่ยนด้านไปด้านที่หนาหน่อยดีกว่านะครับเมื่อกี้ใช้ด้านบางนะอันนี้ด้านหนานี่อ่าน่าจะได้นะครับลองดูนะ อ่าตัวใหญ่หน่อยนี่ ปึ๊บฟึบ แฟบอ่ามา ลองดูครับสิ่งมีชีวิตของเราจะวิ่งได้หรือเปล่าลองดูครับ น้อยไปไหมน้ำหรือว่าต้องให้ท่วมเลย ปึ๊บอ้าวแขนขาดขาขาดแล้วครับปึ๊บ มาเลย ไหนอะ ลองดูนะ นี่เนี่ยต้องขยับที่น้ำเห็นไหมพอน้ำมาโดนปุ๊บมันก็จะขยับตามน้ำอย่างนี้เห็นไหมครับเออ ฮึบฮึบฮึบคล้ายๆว่ามันหลุดออกมานะพวกง่ายๆปากกาไว้บอร์ดของเราพอโดนน้ำปุ๊บมันหลุดออกเอาเอาหัวขาดซะแล้ว แต่ว่าบางส่วนมันก็ยังไม่หลุดเนี่ยเห็นไหมมันหลุดเป็นบางส่วนแต่บางส่วนก็ยังติดแน่นดีอยู่นะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บอ้าวอ้าวอ้าวลองดูนะที่เขาบอกว่าถ้าเกิดเสร็จแล้วปุ๊บยกขึ้นมาจะเหี่ยวจริงไหมดูนะถ้าถ้ายกขึ้นมาแล้วเหี่ยวเหมือนกันแปลว่าใช่ครับดูนะ เฮ้ยไม่ติดนะครับยกไม่ได้เลยคือเหมือนติดอยู่ที่พื้นซะมากกว่าครับอ่ะ ยกไม่ขึ้น ยกไม่ขึ้น <laughs> ไอ้ไม่ได้ เฮ้ย no คือตรงนี้ถามว่าได้ไหมจริงๆมันก็ทำได้นะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจนะครับว่าด้วยยี่ห้อของไวท์บอร์ดของเราหรือเปล่านะครับอันนี้ที่ผมทดลองใช้ครับเป็นตราม้านะครับในคลิปวิดีโอนั้นผมไม่แน่ใจนะว่ายี่ห้ออะไรดูรูปแบบไม่ออกเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดมองกันดีก็คือไอ้ที่เราวาดไปเนี่ยมันก็ยกขึ้นมาจากพื้นแล้วมันก็ลอยไปตามน้ำได้เช่นกันครับแต่ของผมแค่มันไม่หมดทั้งตัวมันแค่บางส่วนแตกออกอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งอืมต้องหาวิธีนะถ้างั้นเดี๋ยวผมลองวาดเป็นวงกลมฝนทึบๆเลยดีกว่านะเอาไหมเออมันดูดีกว่านะไม่ต้องเป็นตัวแบบนี้ตัวแบบนี้มันแตกง่ายอย่างนี้เนาะอ่ะลองดูกันใหม่นะครับมาเอาใหม่นะคราวนี้วาดแบบว่าเป็นวงกลมฝนดำๆใหญ่ๆเลยอย่างนี้อ่ามาลองดูอย่างนี้แหละ <laughs> ดูนะครับใส่น้ำลงไปจะเกิดอะไรขึ้นครับ แวบเฮ้ยโอ้โหน้ำออกข้างหมดเลยครับเฮ้ยน้ำมันไม่เข้าไปโดนเลยอ่ะโหดูนะพอผมใส่ไปปุ๊บ ดูน้ำวิ่งออกหมดเลยเฮ้ยว้าวอันนี้ไม่วิ่งออกเลยครับแสดงว่าหนาเกินไปไม่ได้ควรจะต้องเป็นเส้นบางๆเป็นรูปคนเป็นรูปอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอย่างนี้ไม่ได้เลยดูดิไหนลองดูเอาน้ำเข้ามา กดเข้ามา กดเข้ามาขึ้นมาเหมือนว่าเราต้องพยายามลอกรูปที่เราวาดเนี่ยให้มันออกมาจากพื้นให้ได้ครับถ้ามันติดอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้เห็นไหม อืมอันนี้ไม่ได้ครับแสดงว่าต้องเป็นเส้นนะเดี๋ยวลองลองใหม่ดูข้างๆเลยก็ได้นะสมมติเส้นเดียวพอ อ่ะแค่นี้พออันนี้เป็นเส้นแค่นี้พอนะลองดูเอาน้ำเนี่ยใส่ อืมไม่ค่อยออกเลยอ่ะมันมีแว็บสองแว็บแรกที่ดูจะออกนะที่เหลือจากนั้นก็ไม่ออกอีกเลย เคยได้ยินคำนี้ไหมครับลูกผู้ชายนับสามครับทำที่ผ่านมาไม่ได้ครับครั้งนี้ผมขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้ายนะครับหวังว่ามันจะได้นะแต่ถ้าเกิดไม่ได้ตามคลิปนั้นเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยในการทดลองทำครั้งสองครั้งแรกก็ได้เห็นแล้วนะครับว่ามันเฮ้ยเออมันเริ่มเคลื่อนไหวจริงๆนะแต่แค่มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองนะมาลองดูครั้งสุดท้ายว่าจะได้หรือเปล่านะครับมา back to basic กลับไปที่เล็กๆครับตอนแรกอเล็กดูได้ผลมากที่สุดแล้วนะครับ อ่ะประมาณนี้เอาให้ตัวเล็กกระจิ๋วหลิวเลยใส่น้ำลงไป นี่ยึบกระดึกกระดึกอ้าวอ้าว ตัวขาดครับยืบนี่แต่ว่าต้องเป็นเส้นเล็กๆครับ ไปให้ครบทั้งตัวติดหัวนิดนึง หัวนิดนึงออกมา บึ้มว้านี่ ออกมาได้แล้วครับเห็นไหมอ่าถ้าอยากจะให้ขยับนะครับก็ต้องเราก็ต้องเล่นกับน้ำครับไม่ต้องขยับแถวๆน้ำนะมันจะขยับเห็นไหมยึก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 โอ้แต่นี่ก็เซนซิทีฟเกินมันก็ละลายด้วยอ่ะมองไม่เห็นเป็นตัวเลยอ่ะถือว่าพอได้นะครับพอได้มันออกมาจริงๆครับทีนี้เราลองยกขึ้นมาดูนะว่ามันจะเหี่ยวเฉาเหมือนในคลิปหรือเปล่านะครับ ปึ๊บอ่าเฮ้ยได้จริงครับนี่อ่านี่ดูนี่เห็นไหมครับอ่ามันมีห้อยตรงเต็งตรงเต็งครับใช้ได้จริงๆครับอ่า ยกขึ้นมาสิยกขึ้นมาอีกดิฮึบทำให้หมดเลย ฮึบอ่าแต่มันเล็กมากคือถ้ามันบางมาเอาหายไปหมดแล้วเนี่ยมองไม่เห็นแล้วเนี่ยเห็นไหมอ่าเนี่ยประมาณนี้ครับอ่าอย่างนั้นก็คือได้จริงๆนะแค่มันอาจจะภาพไม่ชัดเจนเท่าเขานะครับอืมนั่นแหละครับหลักๆแล้วผมว่าอยู่ที่ยี่ห้อของปากกาไวท์บอร์ดของเรานะครับเมื่อกี้ผมได้ไปย้อนดูวิดีโอของเขานะครับเขาใช้ปากกาไวท์บอร์ดยี่ห้อ Link Pro นะครับอันนี้ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะแต่คือตอนไปซื้ออะผมพยายามมองหารูปแบบที่เหมือนในคลิปนี้แต่ไม่มีครับและบ้านผมมันมีตัวเลือกน้อยไงบิ๊กซีในทวีมีอยู่ยี่ห้อเดียวเนี่ยยี่ห้อตาไม้เนี่ยตาฮอสเนี่ยนะครับถามว่าทำไมจริงๆมันก็ได้เนาะแต่แค่ว่าเส้นมันหลุดขาดง่ายไม่หลุดมาเป็นตัวเหมือนของเขานั่นเองครับเรื่องพื้นผิวก็ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะมันคือกระจกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมขอเดาว่าเป็นที่ปากกานะครับอันนี้ยังไม่ฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าผมก็หาแบบนั้นมาไม่ได้ไงครับแต่ดูแค่นี้ก็รู้แล้วครับว่าปากกาไวท์บอร์ดถ้าโดนน้ำมันหลุดลอกออกมาเนี่ยมันทำได้จริงๆครับเพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอนี้เป็นความจริงครับวู้ฮู้สุดยอดมากเลยครับเจ้าของ Tiktok ท่านนี้นะครับครูเท็ดดี้นี่ก็ทำคลิปลักษณะนี้เยอะมากๆนะครับก็มีจริงบ้างบันเทิงบ้างสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เข้ามาสร้างความบันเทิงให้กับคนดู Tiktok ทุกคนนะครับทำมาอีกเยอะๆนะครับครูเท็ดดี้เดี๋ยวผมจะได้จับมาพิสูจน์แบบนี้เรื่อยๆนะครับถ้าเพื่อนๆสามารถไปหาปากกาไวท์บอร์ดยี่ห้อนั้นได้ครับ Link Pro อะไรนี่นะครับลองทำดูครับแล้วได้ผลยังไงมาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับในตอนนี้นะของผมหาไม่ได้จริงๆครับลองดูครับไม่ยากลงทุนซื้อปากกาอันเดียว สิบยี่สิบ บาทพอทดลองนี้เสร็จแล้วก็ไปใช้ต่อได้ไม่มีปัญหานะครับลองทำดูครับสนุกครับ โอเควันนี้มีเท่านี้แหละครับการพิสูจน์วิดีโอจาก Tiktok นะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องของผมด้วยนะครับและอยากผมพิสูจน์อะไรก็แท็กมาทาง Tiktok หรือว่า message ทาง Facebook หรือว่าใต้วิดีโอนี้ก็ได้ครับคอมเมนต์พิมพ์มาเลยครับเดี๋ยวผมจัดให้ดูอย่างแน่นอนครับส่วนคนที่ขอมาใจเย็นๆนะครับค่อยๆ run ไปเรื่อยๆครับผมลงวิดีโอทุกวันอยู่แล้วครับได้ดูอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอืมอ๋อปากกาก็เริ่มเล่นอย่างนี้หน่อยงุบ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 อ๋อเอาเอาฝาไปเลย